ก็อยู่ที่ว่าเราสไตล์การขับเราชอบรถนุ่มขนาดไหนหรือแข็งกระด้างหน่อยๆนะครับก็ถ้าฝนตกมันก็อย่าให้ถึงกับตึงมากเดี๋ยวมันจะลื่นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนะ ราคาแบบนี้นะครับสภาพแบบที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับถ้าได้ไปครอบครองนี่ผมก็ถือว่า คุ้มค่ามากเลยนะ รถมันรูปร่างดีจริงๆรูปร่างงามสะอาดทรวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย Facebook Marketplace นะครับก็มีช่องทางให้ท่านได้ติดต่อเจ้าของรถตัวจริงได้นะครับ มีอยู่ในคลิปวิดีโอนี่นะครับมีเห็นชื่อเห็นโปรไฟล์ผู้ขายเขานะครับก็เปิด Facebook ครับแล้วก็พิมพ์ search หาตามชื่อที่อยู่นี่แหละครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอ ผู้ขายตัวจริงได้เลยครับ รถสภาพดีๆดูเรียบร้อยสะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ยได้อย่างคันนี้นี่มันก็ ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับเรียกว่าท่าน ไม่ต้องประเมินสภาพภายนอกกันแล้วนะฮะไปดูรายละเอียดกันอย่างอื่นอีกต่อไปได้เลยทีเดียว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ้อเกือบลืมครับระบบเบรกนี่ก็หมั่นตรวจสอบหน่อยนะครับพอๆกับตอนดูน้ำหม้อน้ำกับน้ำมันเครื่องเลยนะหม้อลมเบรกนี่ดูนะครับลดลงเกินครึ่งนี่ไม่ดีแล้วนะวิ่งเร็วๆนี่เบรกแรงๆเอาไม่อยู่นะครับหรือลองเหยียบเบรกตอนอยู่เฉยๆถ้ามันมีเสียงฟี่ฟี่เนี่ยคือ เบรกต้องมีรั่วแล้วเป็นตามดแล้วนะก็ตรวจสอบด้วยนะ รถ